ในรายการ Stick to the Football Podcast ล่าสุดนะครับได้มีการเอาเรื่องราวของบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับขึ้นไปเป็นประเด็นถกเถียงกันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วในรายการนี้มันก็มีหลายประเด็นที่เขาคุยกันนะครับแต่ว่าก็มีเรื่องของมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้แหละครับที่ถูกหยิบยกเอามาถกเถียงกันนะครับระหว่างการ จัดรายการนั่นเองจริงๆรายการนี้มันก็มีพิธีกรหลายๆคนนะครับแล้วมันมีอยู่สองคนนะครับก็คือทางรอยคีนกับเอียนไรท์นะฮะที่โอ้โหต้องบอกว่าศาสตร์วาทะใส่กันแบบดุเด็ดเผ็ดมันเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวคุณภาพของบรูโน่ แฟร์นันด์สนั่นเองนะครับ คือทางรอยคีนเนี่ยนะฮะเขาเอ่อค่อนข้างจะเรียกว่ายังไม่โอเคกับตัวบรูโน่ แฟร์นันด์สสักเท่าไหร่นะครับในขณะที่เอียนไรท์เนี่ยนะฮะเขาให้ความเห็นในเชิงที่เข้าข้างแล้วก็ชื่นชมบรูโน่ แฟร์นันด์เป็นอย่างมากเลยนะครับมันมีการพูดถึงจังหวะที่บรูโน่เนี่ยนะฮะอาจจะมีการแสดงออกถึงความหงุดหงิดเอ่อมีการโบกไม้โบกมือแสดงความไม่พอใจอะไรต่างๆในสนามเนี่ยนะฮะแต่ว่าเอียนไรท์เนี่ยเขาบอกว่าด้วยคุณภาพด้วย character ของบรูโน่ แฟร์นันด์เขามีสิทธิ์มีเอ่อมีศักดิ์มีสิทธิ์ทุกอย่างนะครับที่จะแสดงความไม่พอใจออกมาต่อเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนที่ดูจะไม่ได้สู้พร้อมๆไปกันกับเขานะฮะแล้วก็บอกว่าบรูโน่เนี่ยนะครับได้แสดงออกถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสามารถ save สโมสรได้นะครับเป็นคนที่ เอ่อจุดประกายสิ่งดีๆให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในจังหวะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะดูจะปลอดภัยจากความพ่ายแพ้มีผลการแข่งขันที่ดีเนี่ยนะครับในทุกๆครั้งนะฮะก็จะมีบรูโน่ แฟร์นันด์เนี่ยนะครับที่ แสดงออกผลงานของตัวเองออกมาอย่างไรก็ตามครับรอยคีนเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในนักเตะรายนี้สักเท่าไหร่นะครับโดยบอกว่า ตัวบรูโน่เองเนี่ยนะครับตลอดเส้นทางการการค้าแข้งของเขาเนี่ยนะฮะแทบจะไม่ได้เป็นแชมป์อะไรมากมายเลยนะครับจริงๆบรูโน่ก็ได้แชมป์มาแล้วนะเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้แชมป์คาราบาวคัพมาแต่มันก็อาจจะเป็นแชมป์เล็กในสายตาของรอยคีนนะครับก็เลยบอกว่าบรูโน่เนี่ยที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้เป็นแชมป์อะไรเลยแล้วอย่างแบบนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าผ่านการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็จะดูแลสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยังไง นะครับและเรื่องหนึ่งที่ดูรอยคีนจะติดตะขิดตะขวงใจกับบรูโน่ แฟร์นันด์เป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่ว่า เอ่อ ในในอุดมคติของรอยคีนเนี่ยเขารู้สึกว่านักเตะคนไหนนะถ้าเป็นนักเตะที่ดีนะครับ นอกจากที่คุณจะสามารถแสดงศักยภาพดีๆออกมาเนี่ยนะฮะคุณจะต้องทำให้คนรอบๆข้างของคุณเนี่ยนะครับดีขึ้นตามมาด้วย ต้องสามารถกระชากเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนเนี่ยนะครับให้สู้ไปด้วยกันได้ นะครับ คือรอยคีนเนี่ยเขาก็เอามาตรฐานของตัวเองตอนสมัยที่เป็นนักเตะแหละครับเอามาพูดมาให้ความเห็นในทุกๆครั้งที่เขามารับบทเป็นกูรูลูกหนังนะฮะรวมไปถึงในการออกรายการอะไรลักษณะนี้ด้วยเขาก็จะต้องเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยเอามาใส่กับประเด็นต่างๆนะครับซึ่งเช่นเดียวกับกรณีของบรูโน่เนี่ยนะฮะที่รอยคีนเขาบอกว่า ผมยังไม่ยังยังยังติดอยู่แหละเรื่องนี้กับการที่ว่าเฮ้ยคุณแสดงศักยภาพออกมาได้ดีจริงนะฮะเป็นนักเตะที่มีความสามารถจริงแต่ว่าผมยังไม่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 มองไม่เห็นว่าคุณเนี่ยจะสามารถทำให้คนอื่นรอบๆตัวคุณเนี่ยดีขึ้นตามมาด้วยแล้วก็พาเพื่อนๆเนี่ยสู้ไปด้วยกันได้ นะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้นะฮะผมต้องบอกอย่างนี้อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดเห็นอย่างไรนะก็แล้วแต่นะครับลองลงความเห็นกันเข้ามาได้นะ สิ่งที่รอยคีนพูดเนี่ยมันโอเคครับมันอาจจะใช่ในในในส่วนหนึ่งที่ว่าอ่าบรูโน่มันอาจจะไม่ได้เป็นแชมป์อะไรมากมายเหมือนคุณนะครับรวมถึงว่าเออมันอาจจะไม่ได้เป็นคนที่กระชากเพื่อนร่วมทีมให้ดีขึ้นตามมาด้วยแต่คุณต้องดูนะแต่รอยคีนต้องดูนะครับต้องพิจารณาดูบริบทรอบข้างนะครับระหว่างยุคของคุณนะฮะในตอนที่คุณเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เนี่ยนะครับ ทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตอนนั้นเนี่ยแม่งเต็มไปด้วย winner ทั้งนั้นเลยครับ เต็มไปด้วยนักเตะเอ่อที่เรียกว่าระดับพระกาฬทั้งนั้นเลยนะฮะคุณไม่ต้องไปออกแรงอะไรเยอะเลยครับคุณแค่ทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นแล้วทุกคนก็จะทำตามคุณเพราะตอนนั้นคุณเป็นกัปตันทีมถูกไหม นะฮะคุณไม่ต้องไปจ้ำจี้จ้ำไชไปต้องออกอาการหงุดหงิดอะไรให้เพื่อนๆเนี่ยต้องเสียเสียกำลังใจหรอกครับคุณแค่เล่นของคุณไปเพื่อนๆทุกคนก็พร้อมทำตามแล้วครับเพราะทัศนคตินักเตะตอนนั้นเนี่ยแม่งโคตรยอดเยี่ยมเลยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะนะครับเป็น winner เป็นผู้ชนะนะฮะพร้อมสู้ทุกนาทีอยู่แล้วครับแต่แตกต่างกับยุคนี้ครับ ยุคที่บรูโน่ แฟร์นันด์กำลังเผชิญอยู่นะฮะ รอยคีนลองมาดูดิครับว่าคุณคุณคิดว่าบรูโน่ แฟร์นันด์เนี่ยลงสนามไปแต่ละนัดคุณต้องเจอใครบ้างต้องเจอกับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ที่แม่งวันๆเอาแต่มุดเอาแต่งุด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 เล่นไม่ได้ก็ออกชักสีหน้าห่อเหี่ยวห่อไหลไม่วิ่งไม่ press นะครับ คุณต้องเจอกับนักเตะประเภทอย่างเงี้ยเกือบจะทั้งสนามเนี่ยงี่เง่าเงาะแงะสะเงาะสะแงะอย่างเงี้ยครับคุณคิดว่าบรูโน่ แฟร์นันด์จะสามารถกระชากให้ทีมทีมนี้มันดีขึ้นได้ขนาดไหนครับ เขาทำได้ขนาดนี้ก็ต้องต้องบอกว่าเป็นบุญแล้วนะต่อให้มีสักสิบบรูโน่ แฟร์นันด์เผลอๆก็ยังจะไม่สามารถยกระดับทีมนี้ขึ้นมาได้แบบ อย่างเป็นกิจจลักษณะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะเห็นใจบรูโน่ แฟร์นันด์นะครับว่าเอ้ยการวิพากษ์วิจารณ์ของรอยคีนบางทีมันก็ดูจะไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่า เขาเอามาตรฐานของเขาเองในยุคที่เขาเป็นเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเอามาพูดถึงยุคของที่บรูโน่เป็นนักบอลอยู่ตอนนี้ผมว่ามันอาจจะไม่แฟร์สำหรับบรูโน่สักเท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะฮะเขาก็ทุ่มเทสุดๆแล้วนะครับการแสดงออกในเรื่องของคุณภาพฝีเท้าเนี่ย มันก็อย่างหนึ่งนะเพราะว่าเเขาก็ยิงประตูอะไรต่างๆสร้างโอกาสอะไรเนี่ยมากสุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้แล้วนะครับไม่ใช่แค่ของแมนยูนะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะและยิงประตูก็กระจุยกระจายนะครับแล้วคุณจะเรียกร้องอะไรจากเขาอีกทัศนคติการทำงานของเขาก็ยอดเยี่ยมนะฮะ เอียนไรท์บอกว่าเขาเนี่ยนำโดยการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องนั้นจริงๆนะฮะส่วนคนอื่นๆที่มันไม่พัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพราะตัวเขาเองป่ะครับเป็นเพราะทัศนคติของนักเตะคนอื่นๆเองมากกว่านะไม่น่าจะเกี่ยวกับการที่ว่าบรูโน่ แฟร์นันด์เนี่ย ไม่พยายามจะช่วยเพื่อนร่วมทีมยกระดับตัวเอง เรื่องนี้โทษบรูโน่ แฟร์นันด์ไม่ได้เลยครับอันนี้ผมขอเห็นแย้งกับรอยคีนและกันนั้นส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยจะแย้งเขานะแต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเอาเป็นว่าผมตรงข้ามรอยคีนแล้วกันเรื่องนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรลองลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ